เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการแบนชิปนะเราก็บอกแล้วว่าอเมริกากับจีนเนี่ยพยายามที่จะแบนเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะยิ่งเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิปเนี่ยไม่ให้ส่งไปหาจีนนะครับล่าสุดเนี่ยมันหนักข้อขึ้นทุกวัน US นะฮะมีการแบนผ่านทาง NVIDIA แบนการส่งชิป AI ต่างๆ เพราะ NVIDIA นี่เขา number one อยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้ส่งชิป AI ต่างๆเนี่ยไปยัง Middle East นะฮะคือตะวันออกกลางด้วย มันหนักข้อนะเพราะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แบนการส่งไปที่จีนอย่างเดียวแบนส่งไปที่ตะวันออกกลางด้วยนะฮะโอ้โห ไปกันใหญ่แล้วนะครับประเทศที่ตอนนี้มีการพิจารณาเรื่องของการแบน NVIDIA ชิปเนี่ยที่จะส่งไปเนี่ยหนึ่งประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบียนะครับสหรัฐเอมิเรตโดนหมด ทั้งๆที่ก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับทางอเมริกา เหตุผลอะไรฮะเหตุผลอันเนื่องมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยสืบค้นพบว่าบริษัทจีนนะชื่อดังนะอย่าง Lenovo หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ไปลงทุนในซาอุดิอาระเบียหรือหลายๆที่นะฮะทำให้อาจจะต้องมี requirement ในการใช้ชิปเหล่านี้นะครับมันก็เหมือนส่งให้บริษัทจีนแต่ว่าเปลี่ยนที่นะฮะคุณจะเริ่มเห็นวิวัฒนาการการแบนที่มันหนักข้อขึ้น แล้วก็การเลี่ยงแบน <laughs> เรียกการเลี่ยงแบนแล้วกัน การเลี่ยงแบนกันมากขึ้น ในเมื่อแบนบริษัทจีน จีนเขาก็ออกมานอกประเทศถูกป่ะออกมานอกประเทศเสร็จแล้วคราวนี้ประเทศไหนคุณไม่แบนบ้างล่ะเราก็ไปตั้งโรงงานที่นั่นนะ <laughs> เราก็ส่งไปที่นั่นนะแล้วตอนนี้ก็คนแบนก็ตามไปแบนประเทศเหล่านั้นเพิ่มเติมอีกนะฮะต่อไปนี้การแบนมันจะค่อนข้าง specific นะแล้วก็หนักข้อขึ้นทุกวันนะการค้าเนี่ยมันจะเริ่มเป็นการกีดกันการค้าแบบ extreme extreme แบบน่าเกลียดเลยแหละนะฮะแบบน่าเกลียดออกหน้าออกตาไปเลยอีกหน่อยไม่แบนทีละบริษัทไปเลยนะบริษัทไหนที่จดทะเบียนสัญชาติจีนกูแบนให้หมดเลยแบบนี้นะมันก็จะเข้าไปสู่แบบนั้นหรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหมชาติที่โดนแบนไปเนี่ย UAE ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็กาตาร์นะรวมถึงคูเวตด้วยน่าสนใจนะหลังจากนี้เนี่ยการแบนมันก็จะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ผมพาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะมันตามมาติดๆด้วยข่าวนี้ Chinese Company ฮะโอ้โหฝั่งจีนนี่ก็ใช่ย่อยนะฝั่งอเมริกาเนี่ยมีการแบนนะไปที่ประเทศอื่นก็ตามไปแบนประเทศนั้นนะปรากฏว่า Chinese Company มี strategy ใหม่นะฮะเปลี่ยนชื่อฮะ rebrand ตัวเองด้วยฮะมีการเปลี่ยนแบรนด์นะฮะต่อไปนี้เราอาจจะได้เห็นแบรนด์จีนนะฮะเปลี่ยนชื่อตัวเองเปลี่ยนแบรนด์ตัวเองเปลี่ยน company ตัวเองแม้กระทั่งอาจจะเปลี่ยนผู้ถือหุ้นให้มี nomination ด้วยซ้ำหรือเปล่านะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการ sanction นะ to avoid sanction โอ้โหมันจะดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน <laughs> กันไปหมดเลยเพื่อจะหลีกเลี่ยงความเป็นชาติจีนนะฮะจะได้ไม่โดนแบนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งหรือเปล่านะที่เราอาจจะได้เห็นหลังจากนี้เป็นต้นไปการแบนกันเนี่ยมันลงไป detail กันมากขึ้นแล้วตอนนี้เราไม่พูดเรื่องประเทศแล้วนะเราพูดเรื่องบริษัทไหนดีกว่าแล้วบริษัทไหนเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้วยังโดนแบนหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาครับมีการจับตามองเรื่องของการส่งออกชิปโดยเฉพาะ Advanced Chip อย่าง NVIDIA ชิปเนี่ยอย่างใกล้ชิดออเดอร์ไหนที่มันเยอะหรือการสั่งเป็นออเดอร์จำนวนมากๆเนี่ยโดนตรวจเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะไม่ว่าคนสั่งจะเป็นใคร แล้วถ้ามีคนมาถามผมนะฮะหลังไมค์ก่อนหน้านี้นึกขึ้นได้นะพี่บิ๊ก NVIDIA เนี่ยมันดูดีมากเลยนะแล้วเทคโนโลยีมันดีมากแล้วมันไม่มี อุปสรรคเลยเหรอนะดูดีมากอย่างนี้มันไม่ shoot to the moon เลยเหรอ อุปสรรคหนึ่งที่ NVIDIA จะต้องเจอคือเรื่องนี้แหละ เรื่องของรัฐบาลที่จะเข้ามา sanction นะคุณเห็นเรื่องของ ASML ที่มีเทคโนโลยีระดับโลก สร้างเครื่องlithography ที่เจ๋งที่สุดในโลกได้ แต่ด้วย geopolitics ก็ไม่สามารถส่งออกไปในหลาย ๆ ประเทศได้ บริษัทจึงไม่ได้มี performance ที่ดีเท่าไหร่นะฮะจริง ๆ มันควรจะดีกว่านี้แหละ ตอนนี้มันก็ดีแต่ว่ามันควรดีกว่านี้มากๆนะแต่มันกลับดีกว่านี้มากๆไม่ได้นะฮะเพราะโลกมันโหดร้าย <laughs> มันมีเรื่องของการแบนกันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย NVIDIA เนี่ยระวังให้ดีนะบางครั้งเนี่ยถ้าดีเกินไปเนี่ยมันก็จะเข้าข่าย ASML หรือเปล่า สุดท้ายรัฐบาลก็จะเข้ามาควบคุมนะคุณขายใครได้ และคุณขายใครไม่ได้นะคุณก็ขายได้แค่ไม่กี่บริษัทในอเมริกานี่แหละนะแต่ว่านอกโลกนอกประเทศเนี่ยคุณขายไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันโดนแบนไปหมดเลยอ่ะประมาณนี้